พอเข้าก้าวเข้ามาปุ๊บในวัด ความคิดผุดขึ้นมาเลย เอาละว่าปาดเหงื่อละ จะรอดไหมวะ
ผมก็ไม่คิดว่าจะได้บุกมาบวชนะผมก็ไม่ได้ติดตามวัดนี้ด้วยว่าวัดนี้มันมีกฎระเบียบอะไรบ้างถอดใจเหมือนกันว่าจะอยู่ได้ไม่ได้ครับ
ก็มีบางช่วงที่ผมรู้สึกท้อแท้และก็อยากกลับบ้านนะครับผม
กว่าจะได้กินข้าวต้องนั่งสวดจะทำนู่นนี่นั่นคือแบบลำบากไปหมดอ่ะ
นึกถึงเป้าหมายที่ก่อนที่เราจะมาบวชว่าเรามาบวชเพื่ออะไรเงี้ยครับต้องการอะไรจากโครงการนี้แล้วก็อยากจะทำมันให้สำเร็จ
การบวชเนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับผมอยู่แล้ว เพราะถ้าเป้าหมายผมชัดเจนเนี่ยไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมครับ
ต่อไป ต่อไป
วันแรกที่เข้ามาตัดสินใจเข้ามาบวชบวชนะครับ มันเป็นช่วงที่แบบชีวิตกำลังว้าวุ่น อยู่ไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่อใคร แล้วใครที่เราต้องทำเพื่อเขา ซึ่งค้นหาคำตอบไม่เจอ ไม่มีใครให้คิดถึง ไม่มีใครให้เป็นห่วง แล้วมามามาจับจังหวะตอนเนี้ยมีโครงการบวช พอเข้าก้าวเข้ามาปุ๊บในวัด ความคิดผุดขึ้นมาเลย เอาละว่าปาดเหงื่อละ จะรอดไหมวะ ใจก็ยังว้าวุ่นอยู่ คิดว่าเฮ้ย นี่มันจะใช่หรือเปล่า มันจะ มันจะทำให้เรา ค้นพบตัวเองได้ไหม
ระหว่างอยู่ในโครงการมันก็มีบางช่วงที่ผมรู้สึก ท้อแท้และก็อยากกลับบ้านนะครับผมมันเปลี่ยนไปทุกวันทุกชั่วโมงอะครับผมบางทีผมก็อยากกลับบ้านแล้วบางทีก็สู้อยู่ต่อแต่บางทีก็กลับมารู้สึกท้อแท้อยากกลับบ้านอีกอะไรเงี้ยครับ
เพราะผมไม่คิดว่ามันจะมายากขนาดนี้ไงครับการบวชเนี่ยต้องอบรมต้องทำอะไรหลายๆอย่าง
ก็ปกติครับเราเรามาอยู่กับคนคนหมู่มากครับก็เก่งๆก็มีหลายหลายแบบหลายอย่าง
รู้อยู่แล้วครับว่าการบวชครั้งนี้เนี่ยมันจะต้อง มีการปรับพื้นฐานต้องมีการฝึกตัวแล้วก็ปรับอะไร หลายๆอย่างใหม่ ต้องมีระเบียบมากขึ้นแล้วก็ต้องมาเข้าแถวกับเพื่อน กินข้าวให้ตรงเวลานอนให้ตรงเวลาแล้วก็จะตื่นเช้าเพื่อมาทำวัดเช้าเนี่ยครับก็มันก็จะเป็นกิจวัตรที่มันค่อนข้างเป๊ะๆเป๊ะๆ
ทำไมต้องมาฝึกอะไรกันแบบนี้ครับ ขนาดกวาดพื้นถูพื้นยังต้องมาฝึกกันใหม่เลย กว่าจะได้กินข้าวต้องนั่งสวด จะทำนู่นนี่นั่นคือแบบลำบากไปหมดอ่ะ จากนั้นก็ปฏิบัติต่อๆมาคือกฎระเบียบเยอะมันก็เพื่อสร้างคนแหละครับ ตื่นนอนเป็นเวลาเก็บข้าวของเป็นระเบียบทุกอย่าง วันนี้ก็วันที่เจ็ดแล้วผมก็ว่า รู้สึก โอเคนะครับ เออมันมันมันทำให้เรา จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้น แล้วเรามีสติมากขึ้น ควบคุมตัวเองได้มากขึ้นแล้ว ฟุ้งซ่านน้อยลง
ประทับใจในในในคำสอนนะครับ แล้วก็ในการ มีระเบียบ ปกติเรากินข้าวเราก็ มุมมามใช่ไหมครับ แต่อันนี้คือมีมีการสอนให้กินยังไง สอนให้จัดจานยังไง เช็ดจาน แล้วก็สอนให้แกะผลไม้อย่างเงี้ยครับ ซึ่ง ผมไม่เคยทำนะเราปกติเรากิน ข้าวเราก็ วาง รู้สึกว่าเออมันสอนเรานะเนี่ย มันสอนให้เราแบบใจเย็นๆค่อยๆคิด ค่อยๆกิน อ่ากินไปแล้วก็คิดไป เออใช่ กินทีละคำสองคำ
เวลาอยู่ร่วมกันเนี่ยแรกๆเนี่ยมันก็อาจจะยากสักนิดนึง แต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันได้มากขึ้นเรารักกันมากขึ้น ด้วยกฎระเบียบที่วางไว้เนี่ยครับ มันทำให้เราเป็นทีมเวิร์กมากขึ้น แล้วก็เราก็จะกลมกลืนกันมากขึ้นด้วยครับ
รู้สึกว่าชีวิตมันชีวิตผมมัน ไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าแล้วแบบมี หลายๆอย่างที่ฉุดรั้งผมไว้ทำให้แบบผมอยากจะ ออกจากตรงจุดนั้นให้ได้ครับผมแล้วก็ เป็นคน เดิมที่ดีกว่าเดิมครับผมคือการเป็นพระแบบมีศีลแล้วก็มีกฎหลายๆข้อที่แบบ ต้องเคร่งอะครับคือถ้าเราเข้ามาอยู่ในจุดๆนี้แล้วแบบ ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องทำจริงๆนะเพราะถ้าอยู่ข้างนอกเนี้ยเราก็อาจจะ ไม่เต็มร้อยกับที่เราตั้งใจไว้แล้วมันอาจจะทำให้เราแบบไม่ทำมันไม่สำเร็จครับผม
พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเราเราเราปล่อยทุกอย่างข้างนอกไปแล้วในนี้ไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่ ตื่นมา ฉันข้าวกินข้าว แล้วก็ นั่งสมาธิ เราไม่ได้คิดเรื่องเรื่องเรื่องข้างนอกเลย มันเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่ง
ทำให้เรามีเวลาทบทวนกับอดีตที่ผ่านมาว่า ทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมเราถึงต้องไปทะเลาะกับคนอื่นทำไมเราต้อง ต้องการให้คนอื่นมารักเรา ซึ่งเราไม่เคยมีความสุขเลย แต่พอมาตอนนี้ก็เริ่มรู้ว่า ความสุขที่แท้จริงคือเราทำให้ตัวเอง
พออะไรที่มันไม่ได้มาง่ายๆผมก็รู้สึกว่ามันมีคุณค่านะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาจนถึง จะปลงผมพรุ่งนี้อยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ไม่ง่ายนะครับที่จะผ่านอาทิตย์แรกมาได้ผมว่าต้องใช้เวลาปรับตัวพอสมควรเหมือนกันครับก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันครับที่อยู่รอดมาถึงตอนนี้ครับ
รู้สึกรักตัวเองมากขึ้นแล้วแบบ คิดถึงคิดถึงทางบ้านเอาวะลองอีกสักครั้งถ้าเกิดเราเราดีขึ้น วันหนึ่งเรากลับไปหาเขาเราต้องกลับไปอย่างภูมิใจเขาต้องภูมิใจในตัวเราอีกครั้ง
ยิ่งอยู่ยิ่งยิ่งอยากจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆเราเรามาตรงนี้เรามาบวชใช่ไหมครับเราก็ต้อง ตั้งใจว่าเราจะมาบวชทีเนี้ยมันถึงวันที่เราต้องปลงผมแล้วคือเราจะได้บวชจริงๆแล้วใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีความดีใจแล้วก็ความความความสุขอยู่นั้นอยู่แล้วแม่ถ้าเกิดแม่ได้เห็นโอ้โหเขาคง คงต้องดีใจมากครับ
การที่คนคนหนึ่งเนี่ย จะมาบวชเป็นพระเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะครับเราจะมาบวชเป็นพระเนี่ยแค่มาห่มผ้าเหลืองเนี่ย มันก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลย เราต้องมีการฝึกตัวก่อนฝึกที่จะมาเป็นพระแท้ ฝึกที่จะมาเป็น พระที่ดี ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญในการที่จะมาบวชเป็นพระครั้งนี้ครับ